กำจัดอารมณ์ขี้อิจฉากันเถอะ เพ็ญพักสาวออฟฟิศรู้สึกว่าเธอมีอารมณ์ขี้อิจฉาหน่อยๆ เธอไม่อาจทำใจยินดีกับเพื่อนร่วมงานที่ประสบความสำเร็จในเรื่องงานได้ บางครั้งเธอก็อิจฉาสาวสวยเก๋ที่ได้รับความนิยมในงานเลี้ยง หรือบางทีก็พลอยโกรธเพื่อนร่วมงานที่ไปพูดคุยกับแฟนหนุ่ม บางครั้งเธอถูกพัดพาไปกับพายุอารมณ์ในเชิงลบ เธอเผลอพูดว่าก็แค่บังเอิญโชคดีประสบความสำเร็จได้ ไม่ได้มีความสามารถจริงๆหรอก หรือเธอว่าให้เพื่อนสนิทว่าไม่ยกโทษให้หรอกนะ ที่ไปสนิทสนมกับเขาคนนั้น ขอแช่งให้โชคร้ายเลย ให้เลิกกัน และอาจจะทำให้เกิดคำพูดที่แสดงถึงความคิดไม่ดีกับคนอื่นเกิดขึ้นในใจเต็มไปหมด ถ้อยคำเหล่านั้นล้วนมีพลังงานในเชิงลบ ระหว่างที่กำลังมัวเมากับอารมณ์อิจฉาตาร้อน คงไม่มีอะไรดีๆเกิดขึ้น ตรงกันข้ามกับเมย์หญิงสาวอีกคนหนึ่ง เธอยอมรับว่าเธอมีความอิจฉาเกิดขึ้นมาแวบๆ สักพักเธอจะควบคุมอารมณ์ให้ได้ และเปลี่ยนไปเป็นชื่นชมยินดีกับเพื่อนร่วมงานแทน เธอพยายามคิดว่าเขาเป็นเพื่อนกับเธอ เป็นคนที่เธอรัก เป็นคนที่จริงใจกับเธอ เธอเห็นเขาได้ดีกว่า มันก็ต้องเป็นเรื่องน่ายินดีอยู่แล้ว เธอพยายามเปลี่ยนความอิจฉามาเป็นการพัฒนาตัวเอง ไม่ให้น้อยหน้าใครๆ ทำตัวเองให้ยืนข้างๆคนอื่นได้อย่างภาคภูมิใจ ทุกวันนี้ความอิจฉาก็ยังมี แต่ไม่เคยริษยาใคร ใครได้ดีก็ดีใจด้วย สู้เอาเวลามาพัฒนาตัวเอง ทำให้คนอื่นต้องอิจฉาเธอมั่งดีกว่า ต่างจากเพนพักที่เธอไม่พยายามพัฒนาตัวเอง ทำให้เธอจมอยู่กับความอิจฉานั่นเอง เพนพักได้ไปถามเมย์ว่าทำยังไงถึงได้เปลี่ยนอารมณ์อิจฉาได้ ซึ่งเมย์ก็ได้แนะนำว่าให้เธอใช้วิธีการปรามให้อารมณ์อิจฉาสงบลง ก็คือยอมรับว่าตนเองกำลังอิจฉาอยู่นั่นเอง เวลาที่เกิดอารมณ์อิจฉา หากพยายามที่จะกดอารมณ์ตนเองว่าห้ามอิจฉานะ จะยิ่งทำให้อึดอัดไปกันใหญ่ ต้องกล้าเผชิญหน้ากับตนเองที่กำลังอิจฉา อยู่ในอารมณ์เยือกเย็น และลองใจเย็นมองดูสภาวะของตนดู ว่าตอนนี้เธอกำลังอิจฉาอยู่หรือเปล่า พอใจเย็นลงได้ เราจะไม่โดนอารมณ์อิจฉาครอบงำ และเมื่อเป็นแบบนั้นถือว่าไม่เป็นไรแล้ว การยอมรับได้อย่างเยือกเย็น โดยไม่กลบเกลื่อน ความรู้สึกอิจฉา หรือความคิดโกรธเกลียดตัวเองที่รู้สึกอย่างนั้น จะทำให้อารมณ์ความรู้สึกเชิงลบค่อยๆลดลงเองได้ค่ะ แล้วเราจะพบความสุขนะคะ